สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ คนที่ตอนนี้มีพลังงานของ ความ เหนื่อยล้าเจ็บปวด เหมือนคุณอาจจะเจอพิษร้ายของใครเข้านะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพิษร้ายของ สถานการณ์นะคะ สภาพแวดล้อมหรือตัวบุคคลที่อาจจะมีการหักหลังแทงข้างหลังคุณนะคะ เป็นพลังงานที่คุณรู้ดีค่ะว่า สถานการณ์มันไม่สู้ดี คนคนนี้ไม่สู้ดีเลย คนคนนี้ไม่โอเค เขามีพิษร้าย สถานการณ์นี้มีพิษร้าย มีพลังงานที่ทำร้ายคุณ มีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด นะคะ คุณรับรู้คุณรู้ดีทุกอย่าง แต่เป็นพลังงานของคนที่ ไม่อยากที่จะทำอะไรอะนะคะ คุณเหมือนรู้แต่คุณปล่อยไป นะคะ คุณปล่อยไป แล้วก็อาจจะรอดูสถานการณ์นะคะ คุณมองเห็นคนที่ เหมือนเขานึกคิดหรือทำอะไรก็ตามอะค่ะ คุณรับรู้ทุกอย่าง คุณเข้าใจนะคะ แต่อาจจะด้วยพลังงานที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือคุณรู้สึกว่า มันมันเจ็บจนจนคุณไม่อยากที่จะ ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ โอเค ไม่เป็นไร ปล่อยมันไป ตามนั้นก็รอดูไปแล้วกันอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ของคนที่ สู้มาหนักหน่วง สู้ชีวิตต่อสู้กับไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาการกระทำนะคะ อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ที่อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมสถานการณ์ตัวบุคคลนะนะคะ ที่มองเห็นว่าคุณน่ะสู้มาอย่างหนักหน่วง แต่แน่นอนคุณยังมีชีวิตรอดและคุณไม่ตายง่ายๆ <laughs> เป็นพลังงานที่ คุณจะไม่ ไม่ไปอยู่ในจุดที่แบบ เขาเรียกว่ามันมันเหมือนกับคุณสามารถทนพิษพิษนั้นนะคะ คุณทนได้ แล้วคุณก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะ เพื่อที่จะ เหมือนสานฝันหรือว่าทำในสิ่งที่คุณปรารถนา นะคะ เป็นพลังงานของคนที่โอเคได้เลย มีอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหม ส่งมาจัดมารออยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะ สถานการณ์ที่ต้องบอกว่าที่ที่คุณอยู่นะคะ คนที่คุณพบเจอหรือว่าบรรยากาศใดๆก็ตาม ซึ่งคุณจะรู้ดีนะคะว่า มันมันไม่ได้ มันไม่ได้ราบรื่นหรอกนะนะคะ มันมีการ เจ้าชนะมีมีพลังงานมีทิฐิต่อกัน มีความงอน มีความโกรธเคือง มีพลังงานที่แบบ ทุกคนอาจจะแบบเอาแต่ใจหรือว่าทุกคนต่างก็มี มีพิษเป็นของตัวเองอะค่ะ ที่อาจจะแบบพ่นใส่กันเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ หรือเป็นพลังงานที่แบบ คุณคุณก็ต้องระมัดระวังตัวเองอย่างมากพอสมควรอะนะคะ ต้องระมัดระวังแล้วก็แบบไม่ไม่อยากจะเชื่อใจใครง่ายจนเกินไปหรือว่า คือ มันมันเป็นพลังงานที่คุณรับรู้นะคะว่า สถานการณ์มันมันเป็นมรสุมเนาะมันเป็นการต่อสู้เป็นการแข่งขัน หรือว่ามันยากที่จะไว้ใจใครนะคะ คุณจะเห็นถึงพลังงานหน้าไพ่ว่า ข้างหลังก็อันตรายข้างบนก็อันตรายแล้วข้างหน้าล่ะใครจะไปรู้ข้างๆล่ะ นะคะเพราะนั้นรอบด้าน นะจึงเป็นพลังงานที่โอเคล่ะคือต้อง ต้องระมัดระวังเนาะ แต่เชื่อว่า ก่อนที่คุณจะระมัดระวังหรือว่าเข้าใจอะไรเนี่ย คุณคุณโดนมาแล้วอะเนาะ คุณอาจจะโดนหลอกโดนโกงโดนทำร้ายมาจนหนักหน่วงมากแล้วอะค่ะคุณพลาดมาแล้วเนาะ คุณพลาดมาแล้วคุณมีประสบการณ์มาแล้วคุณคุณก็เลยแบบเข้าใจแหละ แต่คุณเก่งมากๆเลยนะคะเป็นพลังงานไพ่ของคนที่ คุณคุณเก่งมากๆนะคุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตต่อ นะคะ คุณพร้อมที่จะเหมือนเข้าใจนะคะแต่เป็นการใช้ชีวิตที่เชื่อว่า คุณคุณจะแบบ แค่เห็นหน้าก็รู้ใจ นะคะ คุณจะเอ๊ะนะคะเอ๊ะอะไรได้ง่าย แล้วแบบมันเหมือนมีเซนส์ดีไปเลยเนาะ พลังงานนะคะโอกาสเนาะ ข่าวสารใดๆที่คุณจะได้รับ มองว่าเป็นพลังงานของการออกดอกออกผล นะคะกำไรสิ่งที่คุณทุ่มเททำไปนะคะ มันจะ ได้เห็นคุณจะได้เห็นถึงความงดงามนะคะความงดงามของสิ่งที่ คุณได้ทุ่มเททำไปพลังงานไพ่สองใบนี้นะคะเหมือนทำให้คุณน่ะ ได้เห็นและเข้าใจชีวิตนะว่า อะไรที่มันมืดมนอะไรที่มันแบบ ไม่ดีอะค่ะมันจะมันจะไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าอารมณ์ประมาณว่า ฟ้าหลังฝนนะคะสวยงามเสมอ เพราะฉะนั้นการที่ได้พบเจออุปสรรคปัญหานะคะเรื่องราวหรือประสบการณ์ร้ายๆเนี่ยนะคะ บางทีอาจจะแบบ มืดไม่มีทางออก ไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันดูน่ากลัวนะคะอยู่ใน สนามรบหรืออยู่ในสมรภูมิชีวิตที่ มันน่ากลัวนะมันรู้สึกแบบ อึมครึมนะคะนั่นล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่ดี นะคะถ้าเกิดไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่ได้เรียนรู้และจะไม่ได้เข้าใจอะไรเลย นะคะมองเห็นถึงพลังงานของฟ้าโปร่งนะคะฟ้าโปร่งบางครั้งก็ใช่ว่า จะดีเสมอไปบางครั้งความมืดมิดไปเลยเนี่ยมันก็คือมืดไปเลยใช่ไหมคะมันอาจจะสว่างได้แต่บางครั้งช่วงเวลาที่สว่างอะแต่มันสว่างในลักษณะที่อาจจะมีลมฝนมาก็ได้ นะคะเพราะนั้น มันทุกอย่างอะค่ะล้วนแล้วแต่จะต้อง ใช้ความระมัดระวังในชีวิตนะคะล้วนแล้วแต่จะต้องพิจารณาให้รอบคอบทั้งนั้นนะคะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เราจะสามารถวางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะต้องมีสติอยู่เสมอ กับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ อิสระนะคะ เพราะนั้นมองว่าสิ่งต่างๆที่คุณพบเจอมานะคะ แล้วคุณแบบเข้มแข็งมากๆอย่างที่บอกไปเนาะ คุณมีพลังงานที่เข้มแข็ง พลังงานของเลือดนักสู้เนาะ มีเลือดนักสู้ นะคะ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ คุณจะได้รับอิสระนะคะ หรืออาจจะมีข่าวสารจากทางไกลติดต่อคุณมานะคะ เป็นข่าวสารที่มองว่าเป็นข่าวในเชิงบวก นะ เป็นข่าวสารที่ดี แล้วก็พลังงานในลักษณะอิสระที่คุณจะได้รับอิสรภาพ อิสรภาพทางกายทางใจ การงานการเงินสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะได้โบยบินนะคะ คุณจะได้ไปในที่ที่คุณอยากไป คุณจะได้ทำกิจกรรมที่คุณอยากทำ นะ พลังงานของคนที่เหมือนถูกหล่อหลอมนะคะ ถูกหล่อหลอมมาด้วย ชีวิตจริงอ่ะ ก็คือ ประสบการณ์เนาะ ที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อุปสรรคปัญหาความยากลำบาก การถูกหลอก การถูกแบบทำร้ายมานะ การพบเจอผู้คนสถานการณ์ที่มัน หล่อหลอมอะค่ะ หล่อหลอมให้คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น นะคะ คุณจะรู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่มีความแน่วแน่มากขึ้น แววตาของคุณมุ่งมั่นไปสู่สิ่งที่คุณต้องการนะ มุ่งมั่นไปสู่จุดมุ่งหมายที่คุณต้องทำให้ประสบความสำเร็จ ความฝันต้องเป็นจริง คุณจะเห็นถึงพลังงานของคนที่ ดูแน่วแน่นะคะ แน่วแน่ด้วยความพร้อม การแต่งเนื้อแต่งตัวกายใจ ทุกอย่างมันพร้อมที่จะลุยไปบนเส้นทางนี้ เพื่อไปสู่เป้าหมายนะคะ พลังงานแววตา พลังงานใจที่ อะไรก็จะทำร้ายคุณอีกไม่ได้แล้วนะคะ เพราะนั้นมองเห็นถึงพลังงานของความเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้น ความเข้าใจอะว่าคำว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าการได้เรียนรู้เนาะ คือมองว่าไพ่นะคะวิดีโอนี้เนี่ย คุณ คุณแบบถูกหล่อหลอมมานะคะ ด้วยสิ่งที่ ที่มันล้ำค่านะคะ ถึงแม้มันจะเป็นความเจ็บปวดอะ แต่มันล้ำค่านะ เพราะมันจะทำให้คุณน่ะไปอยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น นะคะ คุณจะสมบูรณ์แบบมากขึ้นจริงๆ ทุกอย่างนะคะ ที่คุณปรารถนาคุณจะรู้สึกว่า เออ มันความสมบูรณ์แบบบางทีมันไม่ใช่แค่วัตถุ ที่แบบอยากได้นั่นได้นี่ ฉันก็ซื้อ ฉันก็ แบบ หามานะคะ เพื่อตอบโจทย์ตอบความปรารถนาในใจ แต่จริงๆมันคือ ความสมบูรณ์ทางใจจิตวิญญาณนะ การเข้าใจชีวิต นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จโอเคแหละ ทุกอย่างอะที่มันมาพร้อมสับ นะคะ เพราะนั้นถ้าการได้มาซึ่งวัตถุเงินทองความสำเร็จที่ปรารถนา แล้วมันเต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจค่ะ หรือว่าการเป็นคนที่สมบูรณ์มากขึ้นเนี่ย คุณ คุณจะรู้สึกว่านั่นน่ะคือ คือพลังงานที่ดีมากๆนะคะ